อยู่ที่วัดพระพิเรนท่านเจ้าวาด ก็มีการสวดมนต์ทุกศุกร์เจ้าวาดก็จะสวดมนต์แล้วก็เรียก ผมจะต้องไปสวดมนต์กับเขาด้วย ทุกศุกร์เนี่ย
อืม ครับ
ก็ เป็น <coughs> สิ่งที่เราก็ไม่ได้กำหนดเองอะแต่ว่ามันเป็นเรื่องเหมือนกับว่า มันเป็นวิถีที่ให้เราต้องมาทำอย่างนี้ด้วยคู่กันไปในระหว่างการเมืองกับศาสนาพอมาเล่นการเมืองปั๊บ
ครับ
<coughs> ผมก็เห็นเด็กนะ
อืม
เด็กขยายโอกาสเริ่มจากเด็กขยายโอกาสก่อนเด็กขยายโอกาสในสมุทรปราการเนี่ยมีประมาณสัก10
ครับ
กว่าโรงได้เด็กขยายโอกาสก็คือเด็กที่จบป.6 แล้ว
ครับ
แต่ไปต่อม.1 ม.2 ม.3 ในโรงเรียน สายมัธยมไม่ได้
ครับ
อยู่ในโรงเรียนประถมเดิม
อืม
ด้วยเหตุอะไรผมไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะหนึ่ง ไม่พร้อมที่จะไป
ครับ
ก็ครูสอนป.6 ป.5 ก็มาสอนเด็กม.1 ม.2 ม.3 เหมือนกันเนี่ย เด็กกลุ่มนี้ก็เป็นเด็กที่ขาดโอกาส
อืม ครับ
จริงๆเลย เพราะหนึ่งเนี่ย ทางจะได้ ความรู้จากโรงเรียนมัธยม
ครับ
ทั่วๆไปไม่ได้ก็ได้จากเดิมนั่นแหละเรียนพอเรียนได้
ครับ อืม
เด็กขยายโอกาสเนี่ยส่วนใหญ่พ่อแม่จะไม่ได้อยู่ด้วยกันเลิกกัน
ครับ
แล้วก็เด็กขยายโอกาสกลุ่มนี้เนี่ย มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นเด็กที่ มีปัญหาในชีวิตเนี่ยค่อนข้างมาก เนื่องจากว่า สุขภาพกายก็ไม่ดีสุขภาพจิตก็แย่
ครับ
พ่อแม่เลิกกันอยู่กับญาติบ้างอยู่กับลุงบ้างอยู่กับคนนู้นคนนี้บ้างแล้วก็เรียนไปตามยถากรรม
ครับ
ที่สำคัญที่สุดของเด็กกลุ่มนี้ก็คือไม่มีเงิน
อืม
โรงเรียนเท่าที่ไปแล้วก็ อันนี้เป็นเหตุหนึ่งที่ท่านรัฐมนตรีตรีนุชเทียนทองไปแล้วผมไปหาท่านเมื่อตอนที่เป็นรัฐมนตรีใหม่ๆผมขอท่านนะ
ครับ
บอกท่านรัฐมนตรี ผมไปกับกลุ่มการศึกษาในสมุทรปราการหมดผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาแล้วก็ศึกษาที่การจังหวัดไปกันหมดเลยไปหาท่าน
ครับ
แล้วก็บอกรัฐมนตรีเด็กขยายโอกาสเนี่ย เขาไม่ได้กินข้าวฟรีเนาะ
อืม
แล้วก็เด็กในประเทศนะถ้ารัฐมนตรีทำตรงนี้เนี่ยให้เด็กได้มีโอกาสกินข้าวฟรีเนี่ย
อืม
ในระหว่างที่เขาอยู่ม.1 ถึงม.3 ในโรงเรียน ประถมเดิมเนี่ย
ครับ
ยืนยันว่าลูกท่านรัฐมนตรีจะมีกินมีใช้ตลอดชีวิต <laughs> บอกท่านไปอย่างนั้นว่ามีข้าวกินตลอดชีวิต ท่านก็ดันให้นะ ดันเริ่มต้นจากประสบการณ์ตอนนี้เท่าที่รู้ว่าของขวัญปีใหม่ผมคุยกับ
อืม
ท่านทศพร ถิพุษาที่เขาเป็น เขตพื้นที่ศึกษาเขตหนึ่งประถมศึกษาเขตหนึ่งเนี่ยเขาพูดบอกว่าที่เราไปเนี่ยรัฐมนตรีจะให้ของขวัญว่าจะประกาศให้เด็กขยายโอกาสเนี่ยได้มีโอกาสกินข้าวฟรีโดยใช้งบรัฐบาลได้
ครับ
ซึ่งเดิมกินไม่ได้
อืม
ก็เป็นอานิสงส์ที่เราได้ไปคุยกับรัฐมนตรีนะส่วนหนึ่งนะ
ครับ อืม
ก็พอเล่นการเมืองเนี่ยท้องถิ่นเนี่ยผมก็เห็นว่าเด็กกลุ่มนี้เนี่ยเป็นเด็กขาดโอกาสผมก็เด็กกลุ่มนี้นะเข้าค่าย ศูนย์พัฒนาคุณธรรมอำเภอวังน้อยใช้งบอบจ.ไป
ครับ ครับ
ใช่ อาจารย์วีรพันธ์นะแต่ตอนนี้ท่านสึกแล้วเมื่อก่อนท่านอยู่ที่ศูนย์พัฒนาวังน้อยเนี่ย
ครับ
ก็เข้า สอนให้เด็กกลุ่มนี้เนี่ย มีคือสอนให้แข็งแกร่งอ่ะแล้วก็สอนปรัชญาชีวิต3 วัน 2 คืนไปเข้าค่ายก็ไปเข้าค่ายเข้าค่ายเข้าค่ายไปบ่อยมาก
อืม
เข้าค่ายเอาเด็กกลุ่มนี้ไปเข้า
ครับ
สุดท้ายก็มา ขยายผลว่า ทำกับเด็กอื่นด้วยตอนนี้ไม่ได้เข้าค่ายแล้วเอาพระอาจารย์เนี่ยมาสอนเด็กในโรงเรียน
อืม
ตอนหลังก็เกิดเป็นโครงการขององค์การบริหารจังหวัดมาโครงการบ้านวัดโรงเรียนโน่นต้านประสานภัยต้านภัยยาเสพติด
อืม
เป็นโครงการที่ทำมาตลอดเลยตั้งแต่เราเล่นการเมือง
อืมอืม
โครงการเด็กได้มีโอกาสเข้าหมด
ครับ
ซึ่งวันนั้นที่เราทำกับเด็กกลุ่มนี้มาเนี่ยเรานับจำนวนเด็กที่เข้าค่ายเราแล้วเนี่ย เป็นแสนคนนะทำมาตั้งแต่เริ่มมาเป็นแสนคนทำมาเยอะ
โอ้ อืม
ทำก็มีความคิดนิดนึงว่า เอาปรัชญาพุทธศาสนาเนี่ย ให้เด็กได้มีโอกาสได้รับ
ครับ
นะฮะปรัชญาพุทธศาสนาก็ให้ พระอาจารย์ก็เราก็คิดว่าอย่างน้อยปรัชญาต่างๆโดยเฉพาะทางด้านพุทธศาสนาเนี่ย ถ้าให้เด็กได้ซึมซับตรงนี้เนี่ย
ครับ
แล้วก็ เด็กจะได้รู้ปรัชญาบางอย่างในตรงนี้แล้วก็สอนหนักสอนเด็กนั่งวิปัสสนากรรมฐานบ้าง
อืม
นะฮะโครงการตอนหลังเมื่อก่อนที่ทำ3 วัน 2 คืนตอนหลังมาย่อส่วนเหลือประมาณวันเดียวทำที่โรงเรียนเลย
ครับ
เด็กโรงเรียนส่วนใหญ่ ใน สมุทรปราการก็จะเข้าโครงการนี้หมดสมัยผมอยู่แต่โครงการนี้เป็นโครงการที่คลีน
อืม
ในระหว่างที่ผมเข้าที่ศูนย์พัฒนาคุณธรรมวังน้อยเนี่ยเอาเด็กเข้าค่าย
ครับ
ก็มีคนร้องผมก็ร้องราชการว่าทุจริตโครงการ
อืม อืม
ว่ายัดฎีกาหมดเลย
ครับ
เจ้าหน้าที่วิภาสำริดเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลโครงการเนี่ยแต่ตอนนี้ท่านเกษียณวิภาเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ร้องไห้ก็คุยกับผมผมก็เลยไปหา นะฮะไปหาผู้อำนวยการสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเมื่อก่อนนี้มันอยู่ที่นครปฐมนะ
ครับ
แต่เป็นผู้หญิงท่านก็น่ารักมากเข้าไปหาท่านบอกว่าผมเนี่ยทำโครงการเนี่ยผมคลีน3 วัน 2 คืนที่เข้าค่ายพัฒนาคุณธรรมอำเภอวังน้อยเนี่ยผมใช้เงินเนี่ยตอนหนึ่งหัวได้ประมาณ200 บาทเอง
อืม
ทั้งค่ากินค่าพักเนี่ยยังไงก็แล้วแต่มันไม่เกินงบประมาณของรัฐอยู่แล้ว
อืม
นะจะทุจริตเนี่ยผมก็ต้องร่วมกับพระด้วยในการทุจริตก็ลองถามพระดูว่าผมทุจริตหรือไม่กลุ่มผมทำยังไงทุจริตหรือไม่ ผู้อำนวยการสูงสุดเขาก็น่ารัก
อืม
เขาก็ เขาก็โทรหาพระนะโทรหาพระในวันรุ่งขึ้นเลย
ครับ
คือเขาดูโครงการเป็นประโยชน์
ครับ
พระก็เล่าเป็นโครงการนี้วันรุ่งขึ้นเขาก็ โทรหาผมเลยผู้อำนวยการเนี่ยผู้สตงโทรแล้วก็โครงการนี้โครงการดีนะ
อืม
ผมเราก็บอกเขาบอกดิฉันเนี่ยปล่อยโครงการนี้แล้วให้ทำต่อเป็นโครงการที่ดีมากทำต่อไปเลย นะสตงไม่ยุ่ง
อืม
ก็เลยทำยาวไปเลยทำยาวเนี่ยแต่วันนั้นถึงวันนี้ไม่มีการโดนตรวจสอบโครงการนี้อีกเลยตั้งแต่วันทำมาแล้วก็ยืนยันได้ว่าข้าราชการทุกคนที่ทำเนี่ยทุกคนคลีนหมด
ครับ ครับ ครับ
คลีนหมด คืองบที่เราอุดหนุนค่าอาหารให้เด็กได้กินคือปกติเนี่ยเด็กได้กินเมื่อก่อนสมัยผมอยู่เนี่ยเด็กได้กินมื้อนึงเนี่ยกลางวันเนี่ย
ครับ
เด็กได้กินมื้อนึงเนี่ยแต่เราไม่ได้ทำเด็กป.1 เราทำป.5 ป.6 ม.1 ม.2 ไปถึงม.5 นะม.6 ด้วยเราทำในชุดอย่างนั้น
อืม
เด็กคือเด็กม.1 ถึงม.6 เนี่ยต้องซื้อกินแต่ว่าที่เรางบอบจไปทำเนี่ยเด็กไม่ต้องซื้อกิน งบอบจไปเลี้ยงเด็กเลย
ครับ
ซึ่งระเบียบได้
อืม
แล้วก็ค่าวิทยากรก็อยู่ในตรงนี้ก็ทำ
ครับ
นี่ป.5 ป.6 ไปเนี่ย เราก็อุดหนุนเงินให้โรงเรียนเลยว่าในการ ซื้ออาหารให้เด็กกินเนี่ยโดยเราประชุมผู้อำนวยการโรงเรียนก่อนที่จะทำว่าเราขอว่าโครงการที่ทำตรงนี้เนี่ยขอให้ผู้อำนวยการโรงเรียนผมก็ประชุมเป็นคนประชุมเอง
ครับ
ว่าขอให้เป็นโครงการที่ให้เด็กได้มีโอกาสได้ทานดีสักวันหนึ่ง
อืม
นะฮะให้เขาได้ทานแต่มาที่เขาควรจะได้หัวหนึ่งประมาณได้หัวหนึ่งเนี่ยทั้งเบรกทั้งอะไรได้ประมาณ100
ครับ
กว่าบาท
อืม
ซึ่งเด็กได้กินวันนั้นเนี่ยตอนหนึ่งวันป.5 ป.6 ได้กินวันละ13
ครับ
บาทมื้อหนึ่งนะได้13 บาทงบของได้13 บาทเท่านั้น13 บาทก็ไม่
ครับ
แต่ว่าวันที่เราไปทำเนี่ยมันได้วันหนึ่งเนี่ย100 กว่าบาท ทั้งเบรกด้วยนะ
ครับ
เด็กก็ได้สิ่งที่ happy อ่ะมีทั้งน่องไก่มีทั้งจะกินบางชุดก็ประชุมกันในและแกนนำเด็กบางคนก็เอาเป็นอาหารฝรั่ง
ครับ อืม
อาจจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์อะไรก็แล้วแต่มีไอติมอย่างดีมีผลไม้อย่างดีแต่ว่าวันนั้นเป็นวันที่เด็กได้ทานดีหนึ่งวันเต็มที่เลย
ครับ
แล้วก็ได้
อืม
ซึมซาบปรัชญาพุทธศาสนาหนึ่งวัน ใช้แล้วก็เราก็เอาวิทยากรตอนหลังก็มาเป็นอาจารย์ ตอนนี้ท่านย้ายมาอยู่วัด โพแล้ววัดพระเชตุพนเมื่อก่อนนี่วัดยานนาวา
ครับ อืมครับ
นะอา จารย์วีรพลท่านก็เก่งนะท่านก็มาเป็นวิทยากรให้ท่านก็มาสอนปรัชญาให้ นะฮะแล้วก็เอาพระมาสอนให้แต่ว่าสอนไม่ใช่สอนแบบน่าเบื่อก็มี แทรกปรัชญาศาสนาเป็นหลักแล้วก็มีอารมณ์ขันทางธรรมะเนี่ยเป็นหลักด้วยเช่นกัน แล้วก็มีปรัชญาแจกแล้วก็สอนวิปัสสนากรรมฐานแล้วก็มีชั่วโมง
ครับ
คุณบิดามารดาที่เลี้ยงเรามาแล้วก็แล้วแต่นะเป็นหนึ่งวัน
ครับ โอ้
ก็ทำมาตั้งแต่เริ่มอันนี้เป็นสิ่งที่ผมทำมาตั้งแต่อยู่นักการเมืองท้องถิ่นก็ทำมาตลอด ทำไล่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 มาจนกระทั่งเลิกเล่นน่ะเลิกเล่นการเมืองสจก็ยังทำโครงการนี้มาตลอด
ครับ
อันนี้เป็นโครงการหนึ่งที่ทำที่อยู่ในอบจที่ทำคือโครงการบ้านโรงเรียนลดต้านยาเสพติด อีกโครงการที่ทำในระหว่างที่เป็นสจที่ทำอยู่ก็คือการ
ครับ
เอดในสถานศึกษา
ครับ
แล้วก็ชูรสนะฮะผมก็เอาเด็กโตเนี่ย เด็กโตก็คือหมายถึงว่าเด็กที่เรียนเทคนิคก็ดี
ครับ
เด็กม.5 ม.6 ก็ดีนะครับมาเข้าโครงการลักษณะเช่นนี้
ครับ
คือ เอาหมอจากโรงพยาบาลจุฬามาสอนเรื่องเพศสัมพันธ์
ครับ
มาสอนเรื่องเอดในสถานศึกษาว่าติดเอดจะทำยังไงป้องกันยังไง
อืม
สอนด้วยว่าผู้หญิงที่จะโดนหลอก นะฮะโดนผู้ชายหลอกเนี่ย ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยมันโดนลักษณะไหนการป้องกันตัวอย่างเงี้ยจะทำอย่างไรการปฏิเสธนี้จะทำไงคือสอนอย่างเงี้ย1 วันเหมือนกัน อันนี้ทำกับเด็กโต เพราะกลัวเด็กโทษนะเด็กอาจจะมีบุตรในระหว่างเรียนที่มันเป็นวัยที่มันไม่ใช่อันนี้ผมทำ
ครับ
อันนี้เป็นโครงการที่ทำแล้วก็ ตอนแรกทำก็ไปทำที่โรงเรียนบางโรงเรียนเขาก็ทำโรงเรียนเอก โรงเรียนรัฐบาลเนี่ยทำหมดเด็กโต
ครับ
เอกชนเนี่ยทำในโรงเรียนอาสัมสุปการแล้วก็โรงเรียนคอนแวนต์เนาะใช่ไหมคอนแวนต์ในตอนแรกเข้าไปทำในโรงเรียนคอนแวนต์เนี่ย
ครับ
มาเซอร์แกไม่ค่อยยอม ผมก็ไปเปิดท่านก็ดูเหมือนกับว่าอาจจะเป็นสัตว์หลักศาสนาคริสต์เขาไม่ยอมนะ นี่ปรากฏว่า พอเข้าไปทำเสร็จปั๊บเนี่ยผมก็เข้าไปอยู่ดูตลอดที่วิทยากรเขาสอนเรื่องนี้แหละ
ครับ
เรื่องเพศ ศึกษาเรื่องเพศสัมพันธ์โรคที่มาจาก ทางเพศ นะฮะที่ผมทำโครงการนี้เพราะผมตอนที่ผมอยู่โรงเรียนอัสสัม
ครับ
บางรักเนี่ย มันมีโรงพยาบาลบางรักที่เป็นโรงพยาบาลเรื่องกามโรคโดยตรงเนี่ย เขามาเปิดสอนในโรงเรียนอัสสัมบางรักแล้วผมเห็น แล้วกลัวมาก
อืม
เมื่อก่อนนี้โรคเอดส์ไม่มีนะจะมีโรคนิดเลิกอะไรก็แล้วแต่หนองในแล้วก็แล้วแต่เยอะแยะไปหมดมีทุกโรคโรงพยาบาลบางรักเนี่ยจะมาฉายให้ดูหมดเลย
ครับ อืม
หนึ่งวันซึ่งผมยังติดตามทุกวันนี้เลยเห็นแล้วก็เปิดอวัยวะเพศให้ดูว่าเป็นลักษณะเป็นอย่างนี้เรียกเป็นอย่างนี้
อืมอืม
เปิดเลยเป็นอย่างนี้
ครับ
การรักษาอย่างนี้เวลาจะตรวจอย่างนี้อย่างนี้คือทำให้เราเห็นแล้วเรากลัว
อืม
เรื่องนี้นะ
ครับ
ไอ้ตรงเนี้ยที่เรามาทำที่ตรงนี้ด้วยที่จริงอยากได้วิทยากรจากโรงพยาบาลบางรักมาแต่มันไกลตอนหลังก็ได้วิทยากร
อืม
ทางด้านนี้มาทางด้าน มาสอนเรื่องอย่างนี้แหละให้เด็กได้รู้ว่าเพศสัมพันธ์ที่ถูกต้องนั้นควรยังไง ผมไปที่โรงเรียนใน โรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์เนี่ย
ครับ
ไปแรกๆก็ มาเซอร์ไม่ค่อยยอมอ่ะเหมือนก็ไม่ค่อยยอม
อืม
เอาเคสหนึ่งลองดูแล้วมาเซอร์มานั่งดูด้วย
ครับ ครับอืม
เสร็จผมก็นั่งอยู่กับมาเซอร์เนี่ย
ครับ
เด็กโตผู้หญิงทั้งนั้นเนี่ยไม่มีผู้ชายมานั่งดูหมดเขาวิทยากรก็
ครับ
สอน แป๊บเดียวนั้นนะครูจากห้องอื่นมาโอ้โหตอนนี้ทยอยเข้ามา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 มันดูหมดเลย
ครับ
ครูนะคุณครูที่สอนกำลังสอนหนังสือหรือสอนอะไรที่ว่างอยู่เนี่ยครูกับครูเนี่ย โทรเรียกมาบอกดีมาก็มาดูเสร็จปั๊บ ก็จบแล้วมาเซอร์ก็คุยกับผม
ครับ
ใส่ชุดขาวเป็น
อืม
บอกว่าอันนี้ดีนะยังไงอย่าทิ้งโรงเรียนมาเซอร์นะ <laughs> ปีหน้าให้เอามาอีก <laughs> ก็คิดว่า เราก็คิดว่าในจิตที่เราทำนะ
ครับ
แล้วก็ อันหนึ่งที่ผมทำกับคนส่วนใหญ่ของสมุทรปราการก็คือ
อืม
โครงการโภชนาการสมวัย อันนี้ทำกับเด็กเล็กๆต้องยอมรับอยู่ประเด็นหนึ่งว่า
ครับ ครับ
สมุทรปราการจะแบ่งเป็นสองส่วนส่วนอสสัมเนี่ยเด็กอันนี้ กินข้าวเต็มที่อ้วนเกินจำนวนที่ควรจะเป็นตามบทที่มันกำหนดไว้ว่าความสูงความอ้วนเนี่ยอายุเท่านี้ควรจะได้เท่านี้เนี่ยมันเกินหมด
ครับ ครับ
เนื่องจากว่า แต่ในบริบทเดียวกันเนี่ย
อืม
ในบางโรงเรียนเนี่ย
อืม
เด็ก ความ โทษนะฮะ
นะ
หมายถึงว่าเราเอามาวัด ตรงศีรษะเนี่ย
อืม
ความโตศีรษะเนี่ยไม่ได้เกณฑ์ตามที่จะต้องโต เนื่องจากว่าโภชนาการมันเนี่ยมันไม่ได้อย่างที่เด็กควรจะต้องได้ในวัยนั้น แล้วทำให้พัฒนาการสมองเนี่ยมันลดลง เด็กกลุ่มนี้ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่แยกเป็นสองส่วน
อืม
ไอ้ส่วนมากเกินไปนั่นก็มากเกินไปไอ้ส่วนไม่ได้ก็คือไม่ได้เลย เราก็จะได้ทราบจากครูในโรงเรียนทราบว่า เด็กกลุ่มนี้เนี่ยพ่อแม่ทำงานโรงงาน แล้วเวลามาเรียนเนี่ย พ่อแม่ก็กินปลาต้องโกกินกาแฟเนี่ยปลาต้องโกตวงจุ่มจิ้มนมแล้วก็มาเด็กก็กินอย่างนี้เหมือนกันตอนเช้าแล้วก็มาเรียนกลางวันก็กับข้าวได้13 บาท ทุกวันทุกวันเข้าพัฒนาการมันก็ไปไม่ได้เลยมันเด็ก
ครับ
คือมันโตไม่ได้ไวที่มันควรจะต้องโตอันนี้ก็มีอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งเราก็มีเด็กมีความเป็นห่วงเด็กกลุ่มนี้
อืม
แต่ในขณะเดียวกันก็เด็กห่วงเป็นเด็กอีกกลุ่มหนึ่งที่เด็กโตเกินไป
ครับ อืม
กลุ่มนั้นก็โตเกินไปกลายเป็นสาวก่อนวัย
อืม
นะคอจะดำนะ คือเป็นเหมือนม้าตีนต้นเนี่ย
ครับ
คือหมายถึงว่าเราวัดโบนเอสไอ้ตรงเนี้ยไอ้กระดูกข้อกระดูกจะเห็นว่าเด็กกลุ่มนี้เนี่ยโตเกินกว่าปกติในควรที่มัน
อืม
คือมันจะต้องโตตามปกติแต่นี่โตเร็วไปปื๊ดเลย
อืม
โตไป ปั๊บมันไม่โตแล้วแล้วประจำเดือนก็จะมาเร็วกว่าปกติ
ครับ
กลุ่มนี้มันจะมีผลให้เด็กกลุ่มนี้มีปัญหาเรื่องว่าเตี้ย
อืม อืม
กระดูกปิดปั๊บมันไม่สูงแล้วบางคนสูง140กว่า150นิดๆซึ่งมันควรจะได้160
ครับ
160กว่าอะไรเงี้ยมันไม่ได้เพราะมัน มันเป็นการว่ามันเกิดจากฮอร์โมนในร่างกายมันออกมามากกว่าปกติ
อืม
ไปฉีดยาระงับฮอร์โมนไม่ให้ฮอร์โมนมันออกมามากกลุ่มนี้ก็มีกลุ่มหนึ่งที่น่ากลัวอีก
ครับ ครับ
คือเราก็ว่าถ้าเด็กกลุ่มนี้เนี่ยถ้าเขาไม่รู้ผู้ปกครองเขาไม่รู้แล้วปล่อยให้ลูกเป็นอย่างนี้เนี่ย
ครับ
เด็กที่เกิดมาที่ไม่รู้โดยวิธีอย่างนี้เนี่ย แทนที่ก็จะได้สัดส่วนที่มันสูงได้เกณฑ์เขากับ กระดูกปิดแล้วเขาไม่โตเขาโตเร็วในเบื้องต้นแต่กระดูกปิดก็เป็นปมด้อยกับตัวเขาอีกผมก็คิดจุดนี้นะ แล้วก็ทำโครงการลักษณะเช่นนี้ไปโภชนาการสมวัยก็ทำไปอีก
ครับ อืม
อันนี้เป็น2-3แล้วอีกโครงการที่ทำอยู่
ครับ
ในที่เป็นนโยบายคือโรงเรียน เอาเข้าค่าย นะฮะ
ครับ
โรงเรียนในเทคนิคต่างๆเนี่ยอาชีวะต่างๆเนี่ยเข้าค่าย ที่ฉะเชิงเทรา
ครับ
นะ เข้าค่ายลาบอะไรผมจำชื่อไม่ได้ละทหารเข้าค่าย
ครับ
แบ่งเป็นกลุ่มแล้วก็อยู่กับทหาร
อืม
เนื่องจากว่าเด็กตีกัน
อ๋อครับ
ก็มี เด็กยกพวกตีกัน
ครับ
ตีเข้าค่ายทหารเพื่อมาฝึกตรงนี้ด้วย
อืม
แต่เข้าค่ายที่ทหารเนี่ยอาจจะอยู่ไป3 คืน 4 วัน
ครับ
เนี่ยเขาทำโครงการขนาดนี้ทำอยู่ ถามว่า เบื้องหลังเบื้องลึกในการทำตรงนี้เนี่ยมันมีมูลเหตุที่ผมคิดอย่างนี้ก็เนื่องจากว่าผมมีลูก
ครับ อืม
ผมเป็นนักการ มูลเหตุที่คิดทำอย่างนี้แล้วผมก็ห่วงลูก
ครับ
ห่วงลูกผมห่วงลูกคนอื่นด้วยว่า
ครับ
นักการเมืองเนี่ยเรามีกรรมนะ
อืม
ที่มาเป็นนักการเมือง
ยังไง
เราเกิดมาตรง
อืม
มันเป็นไปตามบุพกรรม มันเป็นไปตามพรหมลิขิต
ครับ
นะฮะ มันเป็นไปตาม สิ่ง กรรมเก่าเกี่ยวเก่าอะไรเงี้ยที่มันเกิดขึ้นมาเป็นมาปัจจุบันนี้ที่เรามาเป็นนักการเมืองซึ่งผมก็ไม่รู้ครับต้องมาเป็นนักการเมืองตั้งอายุ20 กว่าแล้ว
ครับ
อันนี้ จุดที่นักการเมืองเนี่ยเราก็กลัวว่า ไอ้บุพกรรมที่เราทำไว้เนี่ยที่ผมกลัวเนี่ยเราเป็นนักการเมืองแล้วเราไม่ทำอะไรเลย
ครับ
มาเป็นนักการเมืองไม่ทำอะไรเลยเนี่ยกรรมมันจะเล่นกลกับตัวเราสุดท้ายมันจะไม่ลงตัวเราก็ลงลูกเมียเราเนี่ยผมกลัวจุดนี้
อืม ครับ
ไอ้ที่จุดนี้เนี่ยเนื่องจากว่าในส่วนทำการเมืองเนี่ย เราดันไปเป็น วิยาวัจกรวัดด้วย <laughs> ก็ได้ เรียนรู้จากจุดนี้มาจาก
อืมใช่
วิยาวัจกร
ครับ
วัด วัดจักรมาซึ่ง เขามีการสอนทุกวันพุธกลางคืนทุกวันศุกร์ที่ไปสวดมนต์ไหว้พระมีสอนเรื่อง กฎแห่งกรรมเกณฑ์แห่งเวรแล้วพวกนี้เขามีการสอนอย่างนี้อยู่ซึ่งมีคนมีความรู้ทางนี้มาให้ความรู้ทางด้านนี้อยู่ก็เลยซึมซับอย่างนี้มาด้วย
อืม
ก็เลยต้องมาทำอย่างนี้เพราะเรากลัวว่าถ้าเราไม่ทำเนี่ย
ครับ
กรรมมันจะเล่นกล มันจะมาตกที่ลูกเราบ้างอะไรบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ทำเรื่องเอาเด็กเข้าค่ายพัฒนาคุณธรรมเนี่ยเพราะเราก็มีความกังวลลูกเราก็มีลูกนะ
ครับ ครับ
ไม่ทำเดี๋ยวลูกเป็นนักเลงบ้างติดยาเสพติดบ้างจุดนั้นเนี่ย ก็ถือว่า เราก็คุยหลายๆคนว่าคุยกับให้
ครับ
นักเรียนฟังว่าลูกบางคนเนี่ยเกิดมาพ่อแม่ดีใจไม่ได้ทำให้ลูกพ่อแม่ต้องเสียใจเลย
อืม
แต่บางคนเนี่ยเกิดมาเนี่ย ปีทำให้แม่เสียใจสักครั้งก็ยังพอรับได้บางคนเนี่ยทำให้แม่เสียใจเดือนละครั้งพอรับได้บางคนอาทิตย์ละครั้งก็เริ่มไม่ค่อยดีแล้ว บางคนเนี่ยทุกวันเลยพ่อแม่เสียใจทุกวันเพราะลูกเป็นคนกระทำเนี่ยเราเห็นมาเยอะ
อืม
ผมอยู่ในการเมืองแต่ผมเห็นบางคนเนี่ยเดี๋ยวว่าแต่ วันละครั้งเลยตลอดเวลาพ่อแม่ทุกข์ใจเรื่องลูกเนี่ยผมเห็นมาแล้วไม่รู้กี่คน โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกที่ติดยา
ครับ
ยิ่งลูกที่กำลังจะขึ้นคดี ต้องติดคุก ไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุ
อืม
เอาปืนมาโรงเรียนบ้างยกพวกตีกันบ้างติดยาเสพติดบ้างติดแล้วไปปล้นเขาบ้างอะไรบ้าง
ครับ ครับ
ผมอยู่ในตรงนี้เยอะ พ่อแม่มาหาเราเนี่ย ให้บอกว่าเราให้ช่วยคุยอัยการคุยตำรวจเนี่ย ความทุกข์ที่มันส่อแววที่ออกมาในหน้าตาของพ่อแม่ทั้งพ่อทั้งแม่โดยพ่อแม่เนี่ย มันเห็นหน้าแล้วก็รู้มันทุกข์ตลอดเวลาเลย
อืมครับ
ซึ่งไอ้จุดนี้เองจุดที่ เราคิดอยู่ตลอดเวลาว่า เฮ้ยเรามีโอกาสทำนะเราก็ทำนะ
ครับ
ปรัชญาในการใช้ชีวิตของแต่ละคนมันก็ต้องแยกกันบางคนอาจจะมีปรัชญาชีวิตโดยไม่ได้สนว่า กฎแห่งกรรมอยู่ตรงไหน
ครับ
คนคิดว่าประโยชน์ตนอยู่ตรงไหนอย่างเดียวไม่ได้คิดว่าประโยชน์สาธารณะอยู่ตรงไหน
ครับ
สุดท้ายมันก็สุดที่กรรมที่มันลงมันก็ต้องเกิดอยู่ดีนะแล้วก็พอเราทำอยู่ในอบจเนี่ยเราก็คิดตลอดเวลาคุยภรรยาว่าเฮ้ยเรามีโอกาสทำนะ
ครับ
ถ้าเราไม่ทำแล้วถึงเวลาเราไม่เป็นแล้วเนี่ยแล้วเราจะไป ไข้ควรแล้วบอกเฮ้ยทำไมกูไม่ทำวะมันสายเกินไปเขาไม่ทำเองถึงจุดตรงนั้นเนี่ยไม่มีเวลาจะทำไม่มีโอกาสทำแต่ถ้ามีโอกาสทำแล้วทำเลย
อืม ครับ
แล้วทำให้ขยายผลไปแล้วได้ทำเนี่ยอย่างน้อยก็ยังบอกฟ้าบอกดินได้ไม่ต้องบอกใครหรอกก็ยังบอกตัวเองได้ว่าเราได้มีโอกาสทำ
ครับ